วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี หกแปด เป็นวันที่ แปดสิบแปด ที่ข้าพเจ้าคามินมีหอขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่งบทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สองบทบูชาพระไพรีพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจินังวนิธิโพโตพุนิหิธรามาโนทานิปารมิหิจติตติยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังสรามิโสทินา บทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอตาขันตุเทวตาสันธมัง มุนิราชตาสุนันตุสังฆโมกขังสักเคกาเมจรูเปคิริสีคราตเตจันติเกวิมาเนทีเประเทคาเมตรุวนาคาเฮเนเคหาวทุมิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยคคันธปนาคาติสันตาสันติเกยังมุเรวาราวาจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโลยมทันตาธัมมสวนากาโลยมทันตาธัมมสวนากาโลยมทันตา บทที่สี่บทสวด บุพพานมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรณปนามคาถา พุทธานะเมรัตนะภูตะสารีรจิตังธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีรทิเทเอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยวหัง สัมมาสโมสาริตาวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตาคุณโยคาวาสัพพวตังอสุมิตยมิปิตเทวยถา ติฐานเตเอกังวินาตทิตะเรสัมมาสัมภเวนะ โลเกกถาจิจาจิเรนปาตภูตังคัมภีรยามิสยังอติทุตสัตังวิญญูเหปันทิตัชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกจิกทันจะกทันจุพลปนิยัง เกสันจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะ นาเมเยวะชัตตายะสุวิสุตังปิสมุปัสสตามนสิสุทธาปัสสะทานังปุญญาติกานามาสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขาสารนังคตานังปูชาระเหสุปารมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสะสิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสามาลโสธนาสิริยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหูปเสวนิยังปานีจาปิสัตนังกัปนิยเมวะตสมาหิตังติรัตนังสัตตังคณมหะ คณตินิวาคณเนสุนามาสมานาปูเชมาจาปิสัตตังสุปสันนิจ สุปสันนจิตาตถานุปาริจาริยาสถานตาจาบุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีวเวมุเตเชนะตัสสะจาตถาปิสุวัติโหตุ โยเจธาธรรมวินิยามหิปมาณภูโตโลกตราวิเทมโยนิยโตสุภุจังตโสปนิสยตยายะยังปิโหตุวัตถุเตเยวริโตสุปสัทธกาโร บทที่แปดนมังการทิเทคาถา โยจักขุมาโมหะมะทาปะกะโถสามังวุตุโต สุขโตวิมุตโตมรสาปาสาวิริโมจยโตปาเปสิเขมังสนตังวินยัง พุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกาสานาทาจาวินาศกันจาตเตชะสาเตชะติติโหตุสัพพันตรายาจวินาศเมตุ ธัมโมทัชโชโยวิยทัสสะสโตทัสเสติโลกาสาวิทุติมะคังนิยานิโกธรรมสาราสาธาเรสาดาวโหสันติโกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหะปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะติติโหตุสัพพันตรายาจวินาศเมตุ พระธรรมเสนาสุปตานุโยโคโลกัสสะปาปูปากิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธรรมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศีลสานามามิโมพุทธานุพุทธังสัมมสีลทิติงตันเตชะสาเตชะติติโหตุสัพพันตรายาจวินาศเมตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหติโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาเตเสวะเตนิทานโมมหาสังฆสาปิวิสุทธัสสีลทินิโนนโมโอมาตายารัตสะรัตนตยสะสาธุกังนโมโอมกาติตัสสะตัสสะวุตุยะวัตถุตยสปินโมการะปภาเวนะมิขัจตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการัสสะเตชินาวินิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลพุทโธสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิปัจจปเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวาลาเตหิสัตหิจโลกตาตุหิเทวตายิโวเยนะสันนิมิตาหุนติภควันตังทัสนะจะภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนังตุทาวาสกายิกานังเทวนังเอเนหุสียังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลพุทโธสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิปัจจปเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวาลาเตหิเตนะทัสหิจโลกตาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิตาโหติภะคะวันตังทัสสนะยะภิกขุสังฆจะยานุนะมะยังปีนะภะคะวาตุเตนุปสุงกัมมยมะ อุปสังกมิตวาภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสยามติ อัตโขตาเทวตาเสยยะถาปีนามาภะละวาปุริโสธรรมทิตังวาพหังวสริยะปัสสริตังวาพหังสมิเชยะเอวเมวสุทาวาสเดวเทเวสุอนัตลิตาภะคะวะโตปุโรโตปัจจุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวาเอวันตังอถังสุเอวันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคถังอภาสีมหาธรรมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมะธรรมยังทักขิตาเยวะปราชิตาสังกติ อัตโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคถังอภาสีตันติภิกโมสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทีวะเทตานิกเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคถังอภาสีเจตวะขีรังเจตวะปริสังอีนขีรังโอหะจัมมะเมชาเตตาลันติสุธามิวราจภูมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคถังภาสีเยติพุทธังสัตนังคตาเสนันติกัมมิสันติปานิภูมิวหายามนุสังเทหังเทวกายังปริบูริสันติติ อันโขภะคะวาภิกขุมันเตเสเยปุยนะภิกขเวทัสสุโสกตาตุสุเทวตาตินิเมตตาโหติตถาคตังสัตนะภิกขุสังกัจจะเยปิเตภิกขเวอหิสุตินิมัทนาลาโตสมาสวุธา เตสัมปีภะคะวันตานังเอตบารมาจิวเทวตาตินิมิตตาอเหสุงเสยถาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาค นาคตาพัฒนาลาโตสมาสมุทธา เตสัมปีภะคะวันตานังเอตบารมาจิวเทวตาตินิมิตตาภวิสันติเสยถาปีไมหังเอตระหิอติจิมามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิริยสัมมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตติตามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังตุนาถาสนุกังมนัสสิกโรธามานิสามิเทวามเตติโขเตภิกขโภควะโจปัจ ปัจจโสสุมะกวาเอตถาโวจะ สิโลกามนุกัสสามิยธรรมมาตถาติตาเยสิตาคิเตกตปรังมหิตตามสมาหิตาภูตุสีหาวสาลินาโลมาหิสาวิสามุโนโอทานมัสสะสุทาวิปัสสนวนาวิลาปิโยปัจจเตยตวามเนกเวโลทเวตโตมนิสัตถาสาวเกสันเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะสัมมะมะกโรสุตวาพุทธาสนาสนังเตสัมมาตุโตยนังมนุสสานาสนังอเปเกสัตมัตถกุงสหทังอาถาตะสัตลิงสตังเอเกสหสานา มนุสสานามัตสุง อเปเกนะนมัตถังกุงทิสานสัมมาพุทธังหุนตัญจาสพังวิญญาวะวะคิวานันตัจกุมาตโตมณิสัตถาสาวเกสันเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิริยสามิคิดาหิอนุโปปโส ตัตตสหสามยขาภูมากับเวรวัฏวาทิมโตจุติมันโตวันนวันโตยะถาติโนโมทมานาภิกขมุงภิกขโนสมินิวนังชาสหสาเหมวัตายะขานันตวะหิโนทิมโตจุติมันโตวันนมันโตยะถาติโนโมทมานาภิกขมุงภิกขโนสมินิวนัง สาตากิตาติตาหาสายะขานันตวะหิโนทิมโตจุติมันโตวันนมันโตยะถาติโนโมทมานาภิกขมุงภิกขโนสมินิวนังอิเจเตโสรัสสาสายะขานันตวะหิโนทิมโตจุติมันโตวันนมันโตยะถาติโนโมทมานาภิกขมุงภิกขโนสมินิวนัง เมสามิตาปัจจตายะขานันตวายโนชิมโตจุติมโตวันมโตเจตติโนโมตมานามิกมุงปิกุนังสมิติวนังกุเบโรราชากายโกเวปุรสานิเวสนังปโยนังสาตาสตาสหสังยะขานังวยุรุบาสติกุเบโรราชากายโกโสปะคาสมิติวนัง ปุริมันจติตังราชาสราโสปสาตเตคานาปานังอธิปติมหาราชายสัตติโตพุทธมิตตาภาโวนินาบามหาบาลาธิมโตจุติมโตวัตมันโตจตันโนโมตมานามิกมุงปิกุนังสมิติวนัง ทังนันจติตังราชาวิรุณโหรปสาตติกุมานานาธิปติมหาราชายสัตติโต พุทธมิตตาภาโวนินาบามหาบาลาธิมโตจุติมโตวันมโตจตันโนโมตมานามิกมุงปิกุนังสมิติวนัง ปัจจุบันเตนาราชาวิรูปโขปสาตตินาคานังอธิปติมหาราชายสัตติโตพุทธมิตตาภาโวนินาบามหาวาทิมโตจุติมโตวันมโตจตันโนโมตมานามิกมุงปิกุนังสมิติวนัง อุตราจติตังราชากุเวโรตปสาตติยะขานังอธิปติมหาราชายสัตติโตพุทธมิตตาภาโวนินามามหามาลาธิมโตจุติมโตวันมโตจตันโนโมตมานามิกมุงปิกุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังสันตาโสทักขิเนนมินุนังโกมัญเมนมิดูปโขกุเวโรอุตราทิสังจตาโรเตมหาราชาสปันตาจตุโรทิสาตทานามาตังสุวเนกปิรัตเวเตสังมยามิโนสาสาอาคูมัญญกาตถามยปุเตตุเวเตตุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกมเสโถจากกินุคาทุนิคันธุจามนาโทโอปมันโตตาเทวสุโตสมาจริเจเตโตเจเตเทโนตคันธโปนะตวาชาตโนสโป อาคูมัญญโขเทวะติมุรุตุวัจสาเอเจตเนจราจานังคัตภาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงปิกุนังสมิติวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหสัจกากาลาสาจราคูปายาคาสหายาติมิยามุนาจราจาจาอาคูนาคายะธาติโนเอรามโนมหาลาโคโสบาคาสมิติวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติทิปาทิชาปกีวิจุตักกูเวหายสาเตวนะจปตาติตาตุปนาอิติเตตาสามัง อวชานันทานาคาราชานามาสินุวันโตเกมากาสิบุโตสนาหิวจาหิวปะมหาจันตานาคาตุปนาสรณมังกังสุบุตัง ทิตาวชินะหาเทนะสมุทังอาสุราติตาพาโตวัสวัสเตติทิมโตชะทันติโนกาทาคาชามาปิสมาอาสุรานันวิคสาเวปติติสุจิติตมหาราโทนมุทิสหสันตันจาปริปุตตานังสเปเวโรตนามกาสานังขิตวาภริเสนัง ราหูปนมุปาคมุงสมโยธานิพันตันเตปิกุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปฏิเวจาเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจาตัสสะสหเมตากรุณากายิกาอาภูเทวายตติโนเจเตเตนะสรากายาตเปนะนันตมโนทิมโตจุติมโตวานามโตเจตติโนโมทมานาภิกมุงปิกุนังสมิติวนัง เมื่อทูจะเทวาสลีจาสมาจตุเวจมาจัตสุปนิสาเนวาจนะมาโคปุริติตาตุริยสุปนิสาเนวาตุริยมาโคปุริกิตานะคเตปุริกิเทวาอาภูมนาวรากามสุนังวสโวเสโตสโกบาคาปุริสโตสเตเตสระกายา ทำเป็นนันตมโนทิมโตจุติมโตวานามโตเจ สิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชลมาคิติกาลิวะอธิตกาจโรชาจาอุมาปุปนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอจุตาเจเนจกาชุรุยรุจตาคูอาคูวาสวนิเตโนทเสเตทัสถากายาสเปนานาตวายโนทิมโตจุติมโตวันนมโตจัตเตโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสุมาคิทาปจุติกาคูอาคูมโนปติกา อาถาคูระโยเทวาเจตรุหิวาเจโนปะระคามหาปะระคาอาคูเทวายสัตติโนชเตเตทัสถากายาสเปนานาตวายโนทิมโตจุติมโตวันนมโตจัตติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกากรุมหารุณาอาคูเวคณะสัสหะอุตเจขยหามมุขาอาคูเทวามิจกนาตตามัจจาหานัคจามิจกาเจตสันติโนทัตยังอาคาปุจุโนยุติตาวิวัตติ สเตเตทัสถากายาสเปนานันตวายโนทิมโตจุติมโตวันนมโตจัตติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เขมยาตุจิตาตามังกัตถกายาสันติโนตมิตกาสมัจเจหาจุตินามาจะอาสวานิมานะนรติเทวาภูอัฏฐาโกโมกันนิเมตตาสเตเตทัสถากายาสเปนานันตวายโนทิมโตจุติมโตวันนมโตจัตติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สเตเตเทวานิกายาสัพเพนานัตวานิโนนามานุเอนะขจุงเยจันเยสันติสาสหบุทิชลิมกันยัง โอกติธรรมนาสวาทะเขโมคตรังนังคัง จัตถังวะติตาติตังสุภามาปนมาโตจาปุตาอิทิมาโตสถาสนังโกมาโลติโสจาสุภาคาสมิติวนัง สหัสภามโลกานังมหาภามาพิติตติอุปาปโยจุติมันโตพิจบากายโยจัตติโตชเทสาอิสราคูมันเจกวัสวัจโนเตสัจมาตวาคาหาริโตปริวาริโตใจเตจัตปยิวิกันเตสิเลเทเวสปมะเกมะละเสนามิกามิปัสสะกาลจามันยัง เอถาคณตาปัตตาลาเกนะวัตมัตโวตมันตาปริวาเรธามาโมยทาโกจิตังอิติตันหามหาเสโนกันหาเสนังปฏิยิปนนาสระมาจาสทังกานวาทเพทวายถาภูสโกเมโกตัญญาโสสมิติโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตัญจาสพังปิยาวะวกิรวันจักุมาตโยมยสถาสาวเกสนเนเตมรเสนาภิกตาเตวิชานันเตปิกโบ เตจาตสปามะโกนสุตวาพุทธตาสัจนังวิตราเคหิปักกโมเนสังวงเปอิชยงสเปวิตาสังกามาพยาติตาชตาติโนโมทาติสาโพเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปฏิจานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังปฏิตูปเทสวาโสจะ ปุเพจักตาปุญญาตาอัตตาสมาปณิทิจาเอตมังคลมุตตมัง พาหุสัจจะ พาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุจิกิโตสุภาสตาตยาวาจาเอตมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังพุทธตาระสะสังฆโหอนากุลาจกรรมาตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะญาณกานันจะสังฆโหอนวัชานิกรรมานิเอตมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปนาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมัง คารโวจินิวาโจจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเนนะสัมมนาธรรมสมนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสวัจสตาสัมมนานันจะทัตนังกาเนนะธรรมสากฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยัญจะอริยสัจจนะทัตนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมัง มุตตสะโลกโลกธรรมเมหิติตังยัสสนะกัมมติอโสกังวิรชังเกมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสานะกัตวานะสัพพธรรมะปราชิตาสัพพทาโสถิงคาจันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิทังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอธิตถาคเรนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชคาสังยมณีสมัยโตนะเตนะธรรมนะสมัติกินติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโถปณิวานายีสุจิงสมาธิมานันตานิกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคละอาถาสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกินยาสุกตะสาสาวกาเอติสุทินานิมหาปรานิอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาตนินานิกาเมโนโคตมัสสาสนามิหิเตปริปตามจาวิไคหารัตามุทานิพุติงปุชมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนังบุรานังนวังทัตถิสัมภวังวิรัตติกาย วิรัตตจิตายติเกภวสมิงเตกินพิชาวิโรนิฉันทานิพันติทีรายะทายามติโปอิทัมปีสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทที่สามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยจาจาจังอิจราปชาอัตตทันตสะโพธสานิจังสัญญาตจาริโนเนวะเนโวทัคคณโปนมาโรสหโกมุนาชิตังอปชิตังกริยาตถารูปสาชันตุโน บทที่สิบสี่บทสวดเกปุตตสูตร ภาสิตัมมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสุเวนะมาปะระมะปะรายมาอิติกิรายมา ปิตาปิตะปะกสัมมทาเนนะมา ตักเกเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการะวริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะสันนิยามาภะปุรุปตายมาสัมมโนโนคารุยธาตุเมเหอัตนวาชเนยถะ อิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสัพวิชาอิเมธัมมาวิยูคาริตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิอาหิตายะทุกขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหปชะเหยถะยถาตุมเหอัตนวาชเนยถะ อิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวชาอิเมธัมมาวิยูปสัทธาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุเมเหอุปสัมมชาวิหารยถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปมายุงชนุปนิสสานัสสันติตานาเอตังพยังมะเนเปกมาโนปุญญานิกริยราธาสุหาวหานิ อุปนิยติชีวิตมัปปมายังชนุปนิสสานัสสันติตานาเอตังพยังมะเนเปกมาโนโลกมิสังปะเจเหตเตเปโข โยธากายนะสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตสาเปตสาอุสสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิจังโสธเมสุจินเนนะทุกขติงขฉันติธรรมจารี สเพสังขารานิจติยถาปัญญาปัสสติอาถานิพินทติทุเขเอสัมมโควิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอาถานิพินทติทุเขเอสัมมโควิสุทธิยาสเพธัมมานัตติยถาปัญญาปัสสติอาถานิพินทติทุเขเอสัมมโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปานกชาดกอปนากถานะเมติเมเกทุติยังอหูตกิกาเอตทัญญาเมทาวีตังกเนยะมนกังพระหูเวสารนังยัมติ ขปตานิวนานิจาอารามรุกเตยานิมนุสาพยตัชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคมาสมุทุขามุจติโยจัพุทธันจะธัมมันจะสังคัญจะสรณคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกข ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะติกมังอริยันจะถังกิกังทุกขุปสะขมยังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคมาสมุทุขามุจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเถระตคาถาอตีตังนานวาคเมยนะนปฏิกังเขนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทัตติตัมปหินันจังอปตัญจานาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็ยังเป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอถังอิทังอถังกุบังตังวิธามรุปโรเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงทำ พึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเฉวะกิจมาตัปปังโกชัญญามะนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังฆรันเตนะมหาสีเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราช ผู้มีเสนาใหญ่นั้นจะไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตมจานิตังตังเวปเทกระโตติสันโตอาจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธินังอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปยีหิมนาปหินานาภาโววินาภาโวเราจะต้องเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกวัฏายาโทกัมมโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนกำเนิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอมเหหิอภินังปัจจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนคาถาทุกขปัจจานิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกาปตาจนิโสกาโหตุสัมเพวิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัพพทังมุจสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติติยา ทานังทนันตุสัทธายะสีลาคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนัญญาพลังอรหันตานันตเตเตนะระคัมมชามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ทานธรรมยังปฏิทานคาถาโยคณามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเวคะเรบุริคะเรตหิตหิงตาธรรมนาเทนะภวันตุภูจิตา โสถิงกโรเตหาวิหารและมันทะเลเทระจมาชานมกาเทพิกโบสารามิกาธนพุติอุบาสกาคามาเจเตสานิกมาจะอิสรา สปานภูตาสุกตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังมติจเตสัพเพวิทุกัสสะกโรตุสักยัง ธาตุจิรังสนันตโมธรรมตราจโวกราสังโฆโตสมะโควะอาสายจาอิตาจตาอเมรคตุสัตตโมเสเพวิธรรมจาริโนวุฒิสัมมามุนยมะธเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพวิธานคาถาหนำยังปฏิทานคาถาโยมนามเส ปุญญสิทธานิกตัสสะญาณาญาณิกตานิเมเตสัจจบังกิโตโหนตุสัตตานันตาปมาณกา เยวิยังคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาพยทิฏฐาวาอันเยมัชฌะจเวนิโนสตาติฐานติโลกัสมิงเตภูมาจริโยนิกาปัญเจกจตโวการาสังสารันตาภวะภเว ญาจังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมานวชานันติเทวานิสังนิเวทยุง มยาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหนตุอปราสุปจีวิโนเขมะปทานจะปปนตุเตสาสาสิจตาสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาบิดาและของเขามีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุข เดี๋ยวนะ อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิษฐานในวันทั้งห้าความเพียรและนิสังของการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าได้เดินทางทางโลกและทางธรรมขอสุเทพเทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและมนต์มงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระอาจารย์ทั้งสามวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งนั้นขึ้นในที่ผ่านมาและจะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ ขอข้าพเจ้ามีความมีมีหมายถึงว่าขอไม่ช่วยส่งผลใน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 ขอพระเจ้ามีวุฒิเป็นเศรษฐีเป็นคนตรงนี้ก็มีความสุขใจใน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  ขอครูบาอาจารย์จงเป็นผู้มีพระคุณทั้งหลายเป็นพระสวัสดีครับ